เอาล่ะกลับมากันต่อ ยัย อี
นะโมไอ้เชี่ยเออมันเอาไว้ทำให้เราทนทานคือประมาณว่ามันตีเราน้อยลงอ่ะสอง
คืออะไร
ประมาณนั้นแหละ กูขอ
มานะ แต่ถ้าเป็น regen เลือดเราขอ
เออ mana potion เดี๋ยวกูขอ
บอสเริ่มบอสตัวที่ยี่สิบเริ่มจะมาแล้วเริ่มจะจบละ
เอ้ยนี่ถ้าเขาจบแล้วเดี๋ยวเขาเข้ารหัสกายเพื่อเอา Dark Knight ก่อนแป๊บนึงนะ
เออ อย่าเพิ่งบอกตอนนี้เดี๋ยวมันมีคนรู้ โอ้โห
อุ้ยไอ้เหี้ยสองคนพร้อมกันเลย
ขึ้นสวขึ้นสวรรค์เพราะปืนลูกซองไอ้
อ้าวไปไหน ไปไหนไอ้ไอ้ skeleton นี่ไป
เอาเอา
บอกแล้วเอ้าไปด้วย
skill นี้คืออะไร
<laughs> ขอไปเที่ยวด้วย ขอไปเที่ยวด้วย
แล้ว skill นี้คืออะไร
บวกพลังป้องกัน
อืม โอเค
มีอะไร drop ไหมไม่มีว่ะไปด้วย
หอหอคอยชั้น กระโหลกชั้นที่สิบแปด
รอแป๊บรอแป๊บนะกายเดี๋ยวเขาเล่นด่านนี้กับเมคให้จบก่อนนะ อะไร
อุ้ยอุ้ย
อ้าวเฮ้ย
แล้วก็เอารหัสกายมาไอ้นี่ด้วยมารีวิวด่านใหม่กับเรา
แล้วเหรอ ยออ่ะให้กายรีวิวด่านใหม่เหรอ โอเคเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเป็นสีแดงแล้วเอ้ยเอ็งก็เป็นสีแดงเหมือนกันว่ะ
อิงนั่นแหละรีวิวไก่ แล้วก็เป็นสีแรง
คือตอนนี้เราเปลี่ยนตัวกันไม่ได้แล้วนะมิก
อ่า โอ้ ขึ้นสวรรค์เพราะปืนลูกซองรู้แล้วทำไมถึงเป็นสีแดง
สีแดงอ๋อสีแดงผมมันเหมือนกันด้วยว่ะทุกคือทุกอย่างของสีแดงจะเหมือนกันหมด
อ้าวแล้วก็หาย
ยกเว้นตอนที่เป็นธรรมดานะ อุ๊ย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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ทำไม Dark Knight ดาบมันเป็นสายฟ้าวะ อยากรู้ตรงนี้แหละ Dark Knight ทำไมดาบเป็นสายฟ้าวะทั้งๆที่ชื่อว่า Dark
มันอยากจะเจอของพลังเราอืมเอ้ยถ้ามี regen เลือดเองเอาไปเลยนะเองจะตายแล้ว
ไม่มีว่ะตอนเนี้ยไม่มีไม่มีนอกจากขวาน
แล้วก็มาเจอบอส อย่างนี้
วอคัม
วอคัม โอ้ตัวนี้ยิ่งไม่ชอบใหญ่เลย
ที่ เพราะว่าเคยฆ่าไปตอนตอนที่แล้วที่เราฝึกซ้อมกันใช่ปะล่ะ
อืม
ฝึกซ้อมก่อนมาเล่นน่ะ
โอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวกูช่วยเดี๋ยวกูช่วยเพราะตอนนี้ไม่ได้เอาพอดีว่าไม่ได้เอาอีกามาเขาก็เลยใช้อีกาไม่ได้ในการต่อสู้กันเหมือนครั้งที่แล้วอ่ะ พอดีว่าไม่ได้เอานั้นดิพอดีว่าไม่ได้เอาอีกามา อะไรมึงอ้าวหายไปไหนวะอ้าวอีนี่ไง
หมุนโฟมันจะไปข้างหน้าหรือข้างหลังแล้วเนี่ย
ไม่รู้สิไปก่อนไปหนึ่งนะเองช่วยล่อมันก่อนไปหนึ่งนะเดี๋ยวจะจะพาอีกามาอ้าวเฮ้ยมันมันไล่ขับกูอยู่
แป๊บนึงแป๊บนึง
ช่วย
รอเรียบร้อยแล้วเร็วๆดิ
รอแป๊บนะ เออกำลังนั้นอยู่
ช้า
โอ้ไม่ได้อ่ะไม่ได้มันไม่ได้ถ้าเขาต่อสู้อยู่อ่ะเอ้า
เอ็งอะช้าโอ้โหรอให้เราเอ็งยังจะไม่อีก
ล่วงตายไปเมื่อกี้นี้ ก็คือมันนั้นไม่ได้อะดิคือเขาต้องเล่นไอ้
เราจะตายอยู่แล้ว
โอเคตัวที่หนึ่งนี่แหละดีแล้ว work สุด เดี๋ยวจะจับล็อกคออ้าวเฮ้ยกดผิด
โอ้ โอ้ยมิโก้เอ้ยช้าว่ะตายแล้ว
เดี๋ยวแทงเดี๋ยวเดี๋ยวแทงหน่อยแทงหน่อยแทงให้กูหน่อย
เออ
บอกเลยว่าแทงให้กูหน่อย
เอาเอาเอาของ ฝนตก
อะไรนะตกตก เออตกแล้วอ่ะ
สรุปเองก็ต้องอยู่ที่ร้านต่อเอ้ยแต่ตอนนี้เพิ่งห้าโมงเอง
มั้งนะ เออว่ะเพิ่งจะห้าโมง
โอ้ยเยอะเลยเวลาตั้งเยอะเลยบิโก้
เดี๋ยวแทงให้ไหม หนึ่งพามึงแทงอ่ะ
มาดิ
เอ้ยตอนนี้ก็โดนมันต่ออยู่เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
เออ รอวิ่งไม่ได้วะ
คือ มันวิ่งช้าเนี้ยคือถ้าเราโดนแบบเนี้ยี
เราขอคืนช พ
โอเคคืนชีพแล้วเหรอ เออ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 
เพิ่งเห็นว่า
ตอนนี้ โอ้โหมีงอฟันกูอีกกูจะตายอยู่แล้วเนี่ย
โอ้ยเอา Dark Knight มาเล่นด้วยก็ได้
วิ่งก่อนแป๊บนึงนะเขาอะ
เอ้า เอ้าฟันไปไหน
คือเขาวิ่งกำลังวิ่งหนีอยู่เมื่อกี้เนี้ยเอ้าเฮ้ยสล็อตกูใหม่เนี่ยเอ้า
โอ้แล้วมันก็ฟันไปไหน
ในสกูเกือบตายแล้วเนี่ย
เจ๋งมาก
อยู่ไหนวะ
เออลงไป ของเองอะเก็บไว้ดิ
เก็บอยู่เก็บอยู่ โอเคเก็บเสร็จแล้ว
เกลียด skill นี้ของมันวะ
โอ้ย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 โอ้โหไปแล้วเสื้อกูไปแล้วเสื้อกู
โอ้ยโดน skill ย้อนกลับ
เดี๋ยว ไอ้เชี่ย
มันจะตายอยู่แล้วไอ้มิโก้
อ้าวมันตายแล้วนะ
ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ